ไม่ธรรมดา
เฮ้ยหนูเชียร์แดง
แดนสู้
สนามที่1นะคะรุ่น17 ปีนะคะ ทีมโรงเรียนเบญจมาศนะคะและทีมพนัสไนท์นะคะ มารายงานตัวที่จุดรายงานตัวได้เลยนะคะ
แดนสู้ๆแดน
เข้าไปก็สู้ไม่ได้
เฮ้ย
ประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้จัดการทีม ทนายแจ็คนะครับมาพบเจ้าหน้าที่ที่โต๊ะลงทะเบียนด้วยนะครับ อีกครั้งนะครับ ผู้จัดการทีม ทนายแจ็คนะครับมาพบเจ้าหน้าที่ที่ โต๊ะลงทะเบียนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตีกระเด้งหมดอ่ะ ไม่ได้ใส่ข้อมือลอยนะกระเด้งหมดอ่ะ
เออยิงเลยแดง
เกิน
บทจะให้ง่ายก็ให้ง่ายง่าย
ตำแหน่ง
ใช้สกิลปุ๊บกระโดด ทีนี้จะทำกับน้อง แต่ตัวมันกินขาดเลย ครบเลยจะมีได้มันว่าแน่น
เล่นแบบไม่กระแทกเลยเล่นแบบ ใช้แรงน้อย
ร่างกายเขากินหมดเลย ที่ร่างกายกินนะแต่ว่าทีมเมื่อกี้เขาต้องการ รันวีในการวิ่งเข้า
อันนี้แบบเบสิกเลย
อันนี้เราเซ็นเตอร์ ปึ๊บหมุนปึ๊บเข้าหมุนเข้า เฮ้ย
ตัวไม่เขาตี
แดนเตือนเพื่อนหน่อยแดน เบาๆหน่อย
เรียกนักกีฬารายงานตัวสนามที่2นะคะ ทีมดำปากน้ำและทีมวิภาจูเนียร์ มารายงานตัวที่จุดรายงานตัวได้เลยค่ะ
น่าจะที่หนึ่ง
แค่ตอนลูกโทษอย่างเดียวมั้ง
เออ คู่นี้ไม่น่าเสร็จคนเดียว
เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ได้อยู่
เนียนควย
ควยไร
เนียนควยลาย
จะเป็นไรดีเพื่อน
เนียนตังมา
กูไม่อยู่แล้วกูเดินออกแล้วไอ้เหี้ยใกล้ๆอ่ะ
เอาตังมา
ไอ้เหี้ยเขาโอนให้กูเขาบอก
เขาให้เงินสดตี3 แล้ว
เขาโอน
เรื่องบัญชีอะ
ก็เขาโอนให้กู
เอาตังมาก่อน500มึงโอนให้กูก่อน500เร็ว
ไม่มีตังค์เลยก็กูจะไปกด
นี่ ไม่โอนให้กูก่อน500
กูชาบูเลยชาบู โอ้อะไรเนี่ยเรื่องตรงเรื่องตังค์ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาพอร์ตแมน800คิวไอ้สัตว์
หักค่าน้ำมันผมขับรถไปหลายรอบแล้วเนี่ย
ไปไหน
ฮะ
ไปวันแรกคิวแม่งโหเป็นร้อยอ่ะไม่ได้กินอ่ะ
แก้วอ่ะ เมื่อวาน800อ่ะ พี่จองเที่ยงอ่ะได้กิน3 ทุ่มอ่ะ
ก็โอนมาสิ
ก็ผมไม่รู้บัญชี
เอามาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูบอกให้โอ้ยเงินตั้ง45,000ไม่มีตังค์โอ้
อะไร
ไอ้เหี้ยเศรษฐีย่อมย่อม
มีแค่เนี้ยทั้งชีวิตแหละกูอะ อะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ
พร้อมเพย์มา
เฮ้ย
กดมา50,000นะ
เดือนเปลี่ยนเงินเลย
เลขอ่ะ
ทันแดนทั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 น
92
จับหลังไอ้เหี้ย
687
6
บอกกูจับหลังแล้ว
5,000 50แล้วถูกแล้ว บูกันอยู่ลูกไม่แก้บูกันอยู่
ก็ถ้าเตะอย่างนี้เราชนะคิวอ่ะ ฟ้า
ชิวอ่ะ
อะไรนะเจออย่างเขาเหรอ
ชนะคิวเลย แต่ต้องไปเจาะยางรถเขาอ่ะที่มันเอาผมบ้าน
ขอชนะไปเลย
ใช่
กูกำลังวางแผนแล้วเหี้ยรถเขาจะมาตอนไหนวะเหี้ยดักตรวจตั้งนาน
เรื่องห่วงไม่เหี้ย
ไอ้เหี้ยห่วงไม่แข็งเกินไอ้สัตว์ลูกยังไม่ลงได้ไงวะ
งออย่างเงี้ยตัวงออย่างเงี้ยเลยไอ้เหี้ย
ตกไม่ได้
เคดีเคดี
โอ้โห
เอาจาน
สามแต้มนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ใกล้ๆ เฮ้ย
ทัน
เอาเรียบร้อย โอ้ยลูกนี้เต็มเลย แล้ว ลงแล้วจริงอ่ะ
มันออกมาได้ไงวะ
ไม่ใจเลย
ลูกไอแดนเมื่อกี้มันทะลักออกมาได้ไงวะ
ห่วงมัน เด้งเหมือนกันถ้าแบบไม่ตรงจริงมันก็เด้งออกหมดเลยนะ
เมื่อกี้สกอร์เท่าไหร่อ่ะ ในทีมเนมสกอร์เท่าไหร่
16-8
10เนี่ย
มีคะแนนนำ
ไม่ใช่ทีมเนมอ่ะ
เออว่ะ
10ด้วยเหรอ
ก่อน2-8แล้ว
14ก็ห่างไม่เยอะอะ
นี่มันฉีกตอนนั้นบอดช่วงนึงไอ้เหี้ยมันก็เลยโดนฉีก
17 ประมาณ 16 อ่ะ
มีอยู่ทีมเนมมีสกอร์อยู่
16ประมาณ
กลางเกมอ่ะบอดไอ้เหี้ยก็เลยโดนฉีกไปหน่อย
ว่ากันไม่เข้ากันแรก
มา7 นาที 7 นาที
ตอนที่ประมาณ น่าจะ2 นาทีสุดท้าย
หลังก็โดนลวนลาม
ที่โดนแม่ง กระแทกกระแทกแล้วไม่ได้อะไร เอ้าไอ้นี่กาแฟที่อะไรไม่ทะลุผ้าให้กูได้
เรื่องแข่งกูพลาดเหรอ
แอม ต้องจอดทะลุผ้า ใช่เหรอเพื่ออะไรอ่ะ แล้วเราก็ต้องแดกกระดาษเข้าไปดิ
มึงเอากระดาษออกก็ได้เดี๋ยวกูออกให้ไหม
ไม่เอาไม่เอา มึงจะกินแบบไหน
กูแดกกระดาษเข้าไป
เดี๋ยวเอาไปเช็ดปากเช็ดอะไรเวลาผม
ที่ปากที่อะไร
โอ้โหแดง แดงตัว
ไหวไหวไหว เอาอยู่แดนเอาอยู่
สบายแดน
แดนไหวแดนไหว
ไหวไม่ไหวแล้ว
เท่
เต้นแค่นี้ก็ได้นี่หว่าบาส
แกเล่นชิวจัด
แต่เราไปเล่นแม่ง
เหมือนโมโห
เหมือนโมโหแก
ไม่ว่ามันดูเหมือนง่ายแต่มันเหมือนคือแบบกล้าโดนจริงอะที่แบบว่าช้าๆแล้วแบบ
หลุดตัวแต่เล่นง่าย
ตามไง มาครบแล้วมั้ง ยิงอยู่โทษ10 ลูกแล้วมั้ง
น้ำปากน้ำรอได้
รอดูอยู่เหรอแจ็ครอดูอยู่เหรอ
ลงไปเลยเดี๋ยวบอกเบสลงไปเลย
ต้องมีเลือดต้องมีเลือด
เดี๋ยว pocket money เพียวหน่อยดิ
ฟอร์มทีมเยอะไม่ถึง
เอฟ pocket money เพียว
อะไรอ่ะ
มาปาร์ตี้ 20
เดี๋ยวให้ค่าน้ำมัน มากับพี่สาวเนี่ย ตอนแรกว่าไปนอนไหนเอ้ยสับเป็นห่วง ตอนแรกบอกนอนโรงแรม พอถึงแล้วพวกผมนอนพี่สาวครับ แต่กูไม่เกรงใจเหมือนกันนะพี่สาวอยู่
ใจดี
พี่สาวที่มาทำงานแล้วเจอกันเลย
ครับพี่
เย็ดเท่
เล่นบ้างแพ้บ้างดีกว่า
มันง่ายเกินนะเนี่ย
พี่เขาไม่รู้เองด้วย
ไอ้เหี้ยทำไมวะ
เข้าหลิน
อย่าเก็บเข้ากระเป๋าก่อนท่าเนี้ย
ไม่หมุนเพื่อน
โอ้แต่เข่าไม่ไหววะ แม่ เพราะเมื่อกี้เขาน่าจะบิดให้กูลองทำอ่ะ
แม่งหาดูก็ได้นะเนี่ย
มาดีกัน
แต่ตังค์เป็นปีเลย500เนี่ย กะจะมาเชียร์เพื่อนมันตอนบ่าย
ทำไมวะ
พี่เขาไม่ออก
เงิน500เลยเนี่ย
บอกเขาจะหมุนเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเข่าผิด
ไม่เป็นไร อาจารย์
ขนาดนี้ไม่
คิดถึงไอ้บอมเลย